สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะครับ ก็กลับมาพบกันเนาะสำหรับในคลิปนี้กันแล้วนะครับ ซึ่งก็นะฮะก็จะเป็นนะครับสลับในที่ในหวยลาวเนี่ยที่ออกในวันศุกร์นะครับหวยลาวออกวันศุกร์นะครับนำสูตรนี้ไปใช้นะครับ ก็โอเคเลยนะฮะก็ถือว่าเข้าทั้ง 2 แบบเลยนะฮะสำหรับในวันศุกร์ไม่ว่าจะเป็นแบบแรกนะฮะก็เข้าไปในที่ใน72 27 เน้นให้ล่างก็มาล่างด้วยนะครับ ก็ยินดีด้วยเนาะนะฮะใครที่นำตรงในสูตรนี้นะครับไปจับนี่แหละนะครับ มันก็เข้าบ้างหลุดบ้างเนาะงวดก่อนนี่ก็ไม่เข้านะฮะมันต้องลดแต้มมาในตรงนี้อีกนะครับนะในอีกสูตรหนึ่งนะฮะในวันศุกร์ที่2สูตรที่2นะฮะก็มาในที่ใน64นะครับเราเสียดายเป็นในตัวกลับเพราะว่าผมก็คิดว่ามันน่าจะมันหลัก10เนาะฝั่งนี้แต่มันเป็นในหลักหน่วยนะครับสถิตินี่แหละนะสถิติบางทีมันมาหลัก10เนี่ยพอมาออกปุ๊บมาหลักหน่วยเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรแน่นอนนะฮะในตัวเลขเนาะอ่ะนะครับก็เดี๋ยวรอในวันศุกร์แล้วกันนะครับเนาะอ่ะสำหรับในล่าสุดนะครับสำหรับในหวยลาวพัฒนาครับก็ออกในที่ในวันจันทร์ นะครับทั้ง2สูตรเลยนะฮะสูตรวันจันทร์สูตรที่1แล้วก็สูตรหวยวันจันทร์เนี่ยสูตรที่2สูตรที่1เนี่ยก็ถือว่า แรกๆก็เข้าอยู่เนาะนะครับเนาะ นะครับพอไม่เข้าผมก็เลยเอาสูตรสำรองมาลงให้ดูนะครับเนาะอ่ะก็นะฮะในครั้งที่แล้วนะครับสำหรับในวันจันทร์นะวันจันทร์ที่26นะฮะหวยลาวพัฒนาออกนี่ก็จะเป็นนะครับในที่ใน3 3 8 8 2 2 4นะครับ ไม่มานะครับเนาะมันออกแต่เลขเดิมก็เลยไม่มาแต่ก็ยังมีตัวเด่นในตรงนี้เนาะนะครับแล้วก็ชอบเอาตัวเด่นเนี่ย ยิ่งเป็นในวันพุธเนี่ย วันพุธก็มาตัวนี้อีกเหมือนเดิมนะครับเนาะเนี่ย ในสูตรเนี้ยในตำแหน่ง3ตัวเด่นตรงเนี้ยชอบออกวันพุธด้วยนะครับเนาะอ่ะมาดูล่าสุดนะครับสำหรับในวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่2เดือนใหม่แล้วนะครับ2ก็นะครับเหมือนเดิมเลยนะครับก็จะเอาวันที่ออกนะครับหวยออกวันที่2นะครับก็นำ2มานะครับ นำ2มาวันที่จะออกนะฮะก็คือวันที่2ไปจับไปบวกนะฮะ จับบวกกับหลักไหนก็คือหลักหมื่นนะครับเนาะ ครั้งก่อนนะฮะวันที่ออก6นะครับหลักหมื่นก็เป็น0อันนี้19เนาะก็9นี่บวกกับหลักหมื่นเป็น8นั่นแหละนะฮะหลักหมื่นก็คือ8นะครับ 0นะครับ2บวกกับ8ก็จะได้0 0ก็คือเพิ่มแต้มนะครับจาก0ก็จะเป็น1 6ก็เพิ่มไปเป็น7 7ก็เพิ่มไปเป็น8ก็จะได้แล้วนะครับในเด่นเนี่ย2ตัวมาในที่1ตัวส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะฮะก็นำนะครับวันจันทร์ก่อนหน้านี่แหละนะครับนำในที่ในหลักหมื่นหลักหมื่นหลักพันหลักหน่วยจับ หลักหมื่นหลักพัน3 3บวก9เป็น8 7เป็น5โอเคนะฮะก็หลัก10แค่นี้นะครับก็คือหลักหมื่นหลักพันหลัก10จับบวกกันนะครับ8บวกกันกับ2ได้0นะครับก็เหลือเป็น8นะก็8เพิ่มแต้มไป9 0 1 2นะครับนี่เลย ในงวดล่าสุดนะฮะ ก็ตามถึงวันพุธได้เลย8 9 0นี่ เนาะ เดี๋ยวจะมาจับกันสลับกันอยู่ในตรงเนี้ยครั้งก่อนสลับกันก็เป็น8 2อันนี้ก็สลับกันก็เป็น6 6 9นี่อยู่ในนี้นะฮะ ก็ถ้าจับคู่เนาะนะฮะท่านออกจะจับไม่เป็นจับคู่ให้หน่อยนะครับจับคู่นะฮะในสูตรนี้นะครับก็จะเป็น ในที่ในสูตรที่1เนาะ0 8 0 9 0 0 0 1 0 2นะครับ1 8 1 9 1 0 1 1 1 2นะครับนี่เลย จดก็จดแคปก็แคปนะครับ ก็พยายามดูตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเด้อนะฮะท้ายคลิปผมไม่ได้สรุปให้นะฮะ บางท่านก็ชอบไปดูท้ายคลิปนะฮะก็นี่แหละดูในคลิปนี้เลยนำไปซื้อนะครับเนาะส่วนต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรอีกสูตรหนึ่ง นะครับอีกสูตรหนึ่งนี่ก็จะเป็นนะครับในหวยลาวในสูตรที่2นะครับเนาะซึ่งครั้งที่แล้วก็นำให้ดูเป็นงวดแรกนะครับเนาะนั่นแหละนะฮะก็ซึ่งในตำแหน่งตรงนี้มันก็ชอบมาวันพุธนะฮะ ครั้งก่อนก็มา8นะครับ ในตำแหน่งตัวนี้6กับ8งวดที่แล้วมา8นะครับชอบไปออกวันพุธด้วยลองดูว่ามันจะชนกันไหมนะครับในงวดที่แล้วถ้าดูแล้วเนี่ยมันก็ชนกันในที่ใน6 7 8นะฮะก็มีใน6 7 8นะก็มา8เนี่ย ก็มีชนกันนะฮะ ซึ่งในวันจันทร์นะครับมันจะที่26เนาะนะครับหวยลาวก็จะเป็นในที่ใน3 3 8 8 2 2 4นะฮะก็มา8 2นะครับ นี่ ล่าสุดนะครับสำหรับในวันจันทร์ที่2นะครับ2กันยานะครับ ก็สูตรนี้ก็คือนะฮะเราก็จะนำนะครับก็คือจะเป็น สำหรับในตัวเด่นในชุดแรกนะครับก็คือเอาวันที่จะออกเลยนะฮะก็คือจะเป็นในที่ใน9นะครับ9เนี่ยไปบวกกับหลักพันนะครับงวดที่แล้ววันที่จะออกเนาะ6ไปบวกกับหลักพันนะ6บวกกับ9ก็จะได้5เพิ่มแต้มไป6 7 8ก็ตัด5ออกไป นะครับล่าสุดก็ต้องเป็น9นะครับ9บวกกันกับหลักพันก็คือ8เนี่ย9บวกกับ8ก็จะเป็น7นะครับก็จะเป็น7 8 9 0ก็ตัดไปเนาะถ้ามันเยอะนะครับ8 9 0 นะครับสำหรับในชุดเด่นในชุดแรกนะครับส่วนตัวที่จะมาจับเลยนะฮะก็เอาวันที่จะออกเนี่ยเหมือนเดิมเลยก็คือ9นะครับ9นี่ไปบวกกับหลักร้อยกับหลัก10นะฮะงวดที่แล้วนี่วันที่จะออก6บวกกับ100กับ10 100กับ10 6กับ9ล่าสุดก็ต้องเป็น2บวกกับ2 9บวกกับ2เป็น11นะฮะก็1บวกกับ2ก็จะเป็น3นะครับก็จะได้3งวดที่แล้ว1เพิ่มแต้มไป3เพิ่มไปเป็น4นะครับลดแต้มมา2 1 0นะให้ได้5ตัวเด่น1 2 3 4 5 1 2 3 4 5อ่ะเอา3ตรงนี้นะครับนั่นแหละก็จะได้แล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้นะครับก็ถ้าจับคู่นะครับจับคู่ในสูตรนี้นะฮะก็จะได้นี่ก็จะเป็นนะฮะ ในที่ใน8 8 0นะครับ8 1 8 2 8 3แล้วก็84นะครับ90 91 92 93นะครับแล้วก็94 00นะครับ01 02 03แล้วก็04นี่เลยนะฮะเยอะนะฮะมันเยอะนะฮะจับหมดนี้ก็ไม่คุ้มหรอกนะครับก็เลือกเอาในตัวเด่นที่ท่านชอบนะหรือชอบในเด่น8เนี่ยก็ซื้อติดไว้นะครับแค่ในเด่น8นะครับเนาะแค่นี้ก็ได้ นะหรือชอบในเด่น9ก็ซื้อไว้ติดในเด่น9นะครับ5ชุดนี้นะครับหรือนำไปเปรียบเทียบกันนะครับกับในวันจันทร์นะครับอีกสูตรหนึ่งก็ได้อย่าว่าเพียงแนวทางเท่านั้นบางทีหวยออกมาแล้วก็อาจจะไม่มีในนี้เลยก็มีโอกาสที่จะเป็นไปได้นะครับนั่นแหละนะครับก็ขอให้โชคดีนะครับถูกเหมือนในหวยในวันศุกร์แล้วกันนะฮะที่เข้าเนาะนะฮะมันก็สูตรเนาะสูตรก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับเนาะใครถูกกับสูตรนี้บ้างขอคนละ1คอมเมนต์กันหน่อยนะฮะหรือใครถูกกันกับในสูตรนี้กันบ้างนะฮะก็ขอคนละ1คอมเมนต์กันหน่อยนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยใครอยากได้ในสูตรไหนเนี่ยคอมเมนต์เข้ามานะครับข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ